สาวว่า <laughs> สาวเกมนี้มันแบบฟังดูเกรียนๆทุกเกมเลยนะครับผม ก็โอเคเอานะครับสวัสดีผมกล่าวผม NewzKung กับเกม Trollface Quest Video Games นะครับผมเกมเกรียนๆมาเสิร์ฟถึงที่กันอีกเช่นเคยนะครับผมรอบนี้ก็เป็นเกมมือถือต่อจากภาค video มีมภาคคลาสสิกที่เห็นข้างล่างนั่นแหละนะครับผมก็เล่นมาหมดแล้วตอนนี้ภาคใหม่ผมมาประมาณอาทิตย์กว่าๆผมว่าชื่อ Video Games นะครับผมหรือว่าเป็นเกมเกรียนๆที่เกี่ยวข้องกับเกมอะเอามาผสมลงกันในเกมเกรียนๆอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเกม ception ความเกรียนนั่นแหละนะครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงก็มาลองเล่นกันนะครับผมมา ดูซิว่าจะเจอด่านอะไร มาตอนแรกก็เป็น Angry Bird เลย นี่มัน Angry เจี๊ยบปะเนี่ยเหมือนอีเจี๊ยบเรียบด่วนมากกว่านะ ผมกะว่าผมจะดึงนะมัน ทำไมมันออกมาเฉย ปล่อยอะโอเค ถ้าปล่อยแล้วมันจะไม่โดนมันจะไปเกาะหลังคา แล้วก็ไม่มีการ damage ด้วยนะครับผมเป็นความการกินีส่วนตัวของตัวละครนี้ โอเคเราหยิบมาได้ใช่ไหมถ้าเราหยิบมาแล้วปั๊บเราพาไปไหนได้บ้างตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ไปหาเลยปะได้อาจจะ อร่อยเลย ตอนนี้พี่หมูของเรา หมูที่ตัวอะไรเนี่ย พี่หน้าเขียวๆของเราตอนนี้ก็วนกลมบล็อกกันนะครับผมอุ้ย วนไปก็ไม่ดีอย่างที่เห็นนะผมแค่เราสัมผัสเธอก็แตกโพลแล้วเพราะฉะนั้นอย่ากินมากเกินไปนะครับผม โอเคด่านต่อไปด่านที่2ดูซิเกมอะไรมีประตูมิติกับห้องน้ำ ผมคุ้นๆเกมนี้นะเหมือนก็เห็นใครสักคนเล่นน่ะ มีประตูมิติที่เหมือนกับเป็นห้องน้ำนะผมมีบุรุษซ้ายขวากับแมวเหรอ ค้างคาวอ๋อต้องเก็บไอ้นี่ปะไอ้ขวาบนได้ครบ10คุ้นๆเกมนี้เหมือนก็เห็นพิวดีพายเล่นนะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าตรงนี้มีอันซ้ายถือกระดาษทิชชู่อันขวาถือสเปรย์มี ฉีดเปิดได้ด้วย <laughs> What the โอเคเข้าน้ำแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเข้าสิเข้าสิ มีมาตั้งท่ารอย เหมือนว่า ต้องกดชักโครกก่อนโอเคกดนี้เข้า อ่ะ สบายไหมจ๊ะ สอนกินก่อนไหมจ๊ะ โอเคได้แล้วผ่านอีกด่านหนึ่งนะครับผมอย่างง่ายดาย แค่ด่านนี้ Candy ทัสกะ เป็นขยะ candy ขยะนะครับผม Candy Crush ซึ่งเราต้องขับเคลื่อนเขาเรียกว่าอะไรเคลื่อนให้มันแบบ สับกันเพื่อที่จะเก็บแต้มอะไรอย่างนี้ แต่ก็เคลื่อนมาก็คือง่ายไปนะครับผมต้องเปิดถังขยะไม่ได้อันนี้ candy อ๋อพวกนี้คือ candy เอ้ยใช่ candy มันคืออะไรขวาบนไม่รู้คืออะไรกันแน่นะครับผมอันไหนที่แปลกๆจากอันอื่นไหมไม่น่ามีนะถังขยะมีอะไรปะถังขยะถังขยะไม่มีนะผมเหมือนเราเลื่อนได้ ข้างหลังนี้มีอะไร ดูจากหน้าเธอแล้วว่าเธอหิวขยะแน่ๆเลย จัดเลยจ้า เรียบร้อยหมดแล้ว โอเคโฆษณามันจะมาบ่อยมากผมจะพยายามตัดทิ้งเหมือนกัน เกมฟรีก็งี้แหละโอเคด่านนี้ด่าน <laughs> cut the rope ดีกว่าเกมตำนานมากนี่อะไรเนี่ยคาบิกอนโอเคอ๋อต้องหัดพวกตุ๊กตาพวกนี้ โอเค cut the rope นะผมตามกติกาเกมนี้ต้องตัดแล้วก็เก็บดาวครบ3อันแล้วก็ลงไปในสักอย่างหนึ่งซึ่ง ไม่น่าใช่โซ่ปะผมจำไม่ได้ผมไม่เล่นเกมนี้มันชัดกว่าเนี่ยปกติคือตัดแล้วไงแล้วก็เรียบร้อยก็ผ่านด่านแต่นี่คือมันจะ fail ดาวดาวดาวชักโครกก็ไม่ได้เราแกว่งได้ปะเราแกว่งไม่ได้โอ้กดชักโครกเรารวมไปเลย <laughs> โอเคกด อ๋อไม่ใช่เหรอ งั้นแสดงว่าตอนกดชักโครกอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งซ่อนอยู่นะครับผมเราตัดใหม่นะตัดใหม่นะผมแล้วก็กดอุ้ย อุ้ยปิดด้วยอ๋อปิดด้วย <laughs> คือรอบแรกเรา ให้มันคาอยู่ก็เลยไม่ได้รอบสองเราชักโครกไปแล้วไม่ได้รอบสามเราปิดด้วยก็เลยได้คือต้อง3ขั้นตอนนะผม เหมือนเราประมาณว่าเราปล่อยขี้เรียบร้อยแล้วชักโครกเรียบร้อยแล้วอย่าลืมปิดฝาโถด้วย ฝาโถ ฝาชักโครกด้วย อ๋อฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพื่อกัน อะไรวะ <laughs> ช่างเดี๋ยวขอข้ามไปนะครับผมแค่ด่านนี้2048เป็นตัวเลข ตัวเลขอย่างนี้เหรอมันคืออะไรอะระเบิดปะคือจะบอกว่ารอบๆข้างนี้มีระเบิดอยู่1024ลูกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มี7ลูกอันนี้มีอะไรอย่างงี้เหรอกดอะไรบ้างเนี่ยกดอะไร มันจะกดอะไรไม่ได้เลยนะผมเท่าที่ดูโอ้ เลื่อนได้คือตัวเลขมันจะไหลไปใช่ไหมแล้วมันจะผสมรวมกันกับตัวเลขด้านซ้ายที่ติดกันเช่นกรณีนี้ก็คือสีเดียวกันจะบวกกันแต่จริงๆมันควรจะบวกแล้ว เป็นตัวเลขที่บวกเป๊ะๆแต่อันนี้มันหายไป1อันนี้เกินมา1เพราะฉะนั้น ในกรณีนี้ต้องเอาตัวเลขบางอย่างโอเคมันจะ แล้วนี่อ่ะ เยี่ย โอเคเข้าด่านไปนะครับผมด่านนี้ มีเค้กวันเกิดกับประตูมิติคอลชั่นเกมอะไรวะนี่มีตุ๊กตา <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้โอเคในมือเหมือนจะมีปืนเลเซอร์บางอย่างมือซ้ายถือช้อนมือขวาถือเหมือนปืนเลเซอร์มีเป่าเทียนวันเกิดด้วยตัวอะไรมาตดใส่ แล้วก็เดินหนีไป ก็ยังไม่ได้เป่าเลยอ่ะผมว่าต้องทำอะไรกับตัวมิติด้านขวาแน่ๆเลย โอเคผมลองกดไอ้ question mark ด้านบนดูก็คือคำใบ้นะผมก็ทำให้รู้ว่าสามารถที่จะกดด้านนี้ได้ด้วย <laughs> พื้นนะผมพื้นสามารถที่จะเปิดประตูมิติได้ซึ่งถ้าเกิดกดนี้ขึ้นแล้วปั๊บถ้าเกิดเราเป่าเทียนแล้วปั๊บมันก็จะทะลุไม่ผ่านเว้ย อ๋อข้างบนมันมีอีกมิติหนึ่ง <laughs> โอเคก็คือมือล่างขวาเนี่ยลงตรงนี้มือบนไอ้ไม่ใช่มือบนไอ้วงนี้ก็คือขึ้นมาตรงนี้อ๋อโอเคเดี๋ยวเวลาเป่าเค้กแล้วนี่สองมิติรวมกันก็จะโผล่จากตรงนี้ลงมาลงนี้แล้วก็เข้าสู่ประตูนะผมไปอ่ะทีนี้ไม่เป่าวะอ๋อโอเคร้อนมันเข้ามาก่อน <laughs> มีอย่างนี้แหละอ่ะ เราก็เป่าได้แล้ว Happy birthday to you <laughs> เย่เย่ โอ้ก็จะผ่านโอเคกดใหม่ดีกว่ารู้สึกแต้มน้อยมากเปิดนี่เปิดนี่ลงไปเลย เป่าเค้ก เก็บแต้มใหม่อะไรอย่างงี้ได้ปะ โหแต้มคนละเรื่อง 7,600 รอบแรก 2,600 2,000 กว่าคิดตั้งนานเลย โอเคด่านนี้อะไรอ่ะเป็นเหมือนบล็อกนะครับผมที่มันแบบดูไม่ออกว่าเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาอะไรอย่างงี้นะผมมีบล็อกมากมาย ต่อบล็อกได้เรื่อยๆโอเคชี้ก็เป็นการต่อบล็อกขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ก็เราก็เหมือนต่อบันไดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีซอมบี้กับ skeleton โผล่มาทำทันทานี้ท่านั่น ประท้วง What the อ๋อเป็น Minecraft อ๋อ Minecraft อ๋อมาสร้างบล็อก <laughs> บล็อกดิน What นี่แหละมันจะมีของอย่างอยู่ข้างหลังนี้ Minecraft เนี่ย What the Minecraft มียิ้มเนี่ย แล้วทำไงวะ ชี้มาต่องี้เสร็จแล้วโอเคแล้วเราก็ ยิ้มยิ้ม คือเราต้องทำอะไรประเด็นนี้คือเราต้องทำอะไรมันติดตรงนี้ไม่ได้มันบอกว่าบล็อกเราไม่ควรที่จะต่อแบบว่าให้มันอ๋อ อุ้ย ขี้ <laughs> มันไม่ใช่บล็อกมันคือขี้นะครับผมอ๋อเล่น Minecraft แบบว่าใส่แว่น Oculus Rift อะไรอย่างงี้นะครับผมคือเราถอดแว่นออกก็จะเห็นว่ามันเป็นขี้แต่ถ้าเกิดเราไม่ถอดแว่นเราก็เห็นว่ามันเป็นบล็อก Minecraft เฉย มีความ advance นะครับผม advance โอเคด่านต่อไปเกมรถถังนะผมมีรถถังคันหนึ่งกับตัวเราที่ใส่หมวกอยู่นะโอ้ยโอเคกดตัวเราจะเป็นการยิงรถถังยิงปืนรถถังได้นะครับผมกด3ครั้งก็ขึ้น blue screen เฉย กิบบุริ the blue screener นี่ตำนานนี่เองโอเคต้องทำอะไรกับจอหรือเปล่าต้อง มีอะไรถึงจะทำให้ไม่ blue screen บ้าง มีกดอะไรได้บ้างป้าหลังจากนี้ฮัลโหล ไม่ได้เลยวะกดตัวละครตัวไหนไม่ได้เลยนะครับผมกดอุ้ยอ๋อเลื่อนจอได้ด้วยเหรอ <laughs> ก็จะบอกว่ากดตัวละครตัวไหนตรงขาตรงแขนก็คือการกดใช้ตัวละครนะครับผม ตรงนี้เป็นจอ setting เหรอ ตั้งค่าอุ้ยตกใจ อ๋อตั้งค่ามาไปก็สมจริงเกินไปใช่ไหม ปรับลงปะโอเคปรับลงลงสิลงลงปรับให้ค่า low จะได้แบบไม่ blue screen นะ หรือต้องปรับให้มันพอสมควรนะให้แบบอลังการงานสร้างอุ้ย ไม่ได้ว่ะมันควรจะปรับ low ได้ไม่ใช่เหรอ โอเคอุ้ยได้เสือต้องลากออกมาไกลๆโอเคได้เป็นเกม8บิตนะผมเกมยุคสมัย <laughs> 10 กว่าปีที่แล้วอ๋อยุคเก่ามากเกมแทงใหม่ตำนานมาก โอเคตอนนี้ไม่ blue screen นะครับผมเยี่ยผ่าน อย่างนี้เลยเหรอโอเคด่านนี้อะไรเนี่ยอะไรตัวอะไรเยอะแยะมากมายไก่กองเนี่ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ย มันคือโปเกมอนปะใช่มันคือโปเกมอนมันคือบอลโปเกมอนที่เป็นสี่เหลี่ยมมันคือโปเกบ็อก <laughs> ไม่ใช่โปเกบอลตรงนี้มีเหมือนกับไวกิ้งแล้วก็มีไก่ที่ถือของมากมายนะผมมีของทดลองมีเหมือนก้อนขี้ อาชีพ unlock เฉย Golden Pool <laughs> What the Golden Pool ขี้ทองคำ มีของมากมายมีทั้งขวดยาเขียวมีหมวกมีอะไรมีขาปลอม <laughs> What the หาไม่เจอแล้วลองกด hint ดูแล้วกันนะ hint ลากสองมือเนี่ยนะเดี๋ยว แล้วผมจะลากสองมือยังไงผม มันลากสองมือด้วย <laughs> ผมตั้งค่าปุ่มลากสองมือได้ด้วยโอ้แม่เจ้า โอเคผมตั้งปุ่มนะครับผมไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่านะลองกดนะครับผมตั้งปุ่ม Q ให้ลากตรงนี้ตรงนี้มานี่ E เป็นลากตรงนี้ขึ้นมานี่อ่ะลาก โอเค แล้วแบบผมนี่ตั้งปุ่มแบบว่าลากนี้ยาวนี่นะแล้วก็ลากนี้อีกอันหนึ่งยาวตรงเนี้ย กูจะรู้เลยว่าต้องลากด้วยอ่ะแล้วแบบคือถ้าเกิดต้องมานั่งคิดว่ามันลากหรือเปล่าแล้วตั้งปุ่มเรื่อยๆนี่คือยากมากเลยผมไม่รู้ว่าต้องลากตรงไหนไง โอ้ตายตายตายเกม advance ขึ้นเยอะเลย ผมว่าจะไม่มีเกมไล่เลยครับผมโอเคด่านนี้ด่านที่10นะผม Assassin's Creed มาแล้วทีเดียวใช่ปะ โอเคตดได้ด้วยข้างล่างมีอะไรข้างล่างมีอ๋อมีนี่ ตดทำไมเหม็นกลิ่นนะ เริ่มโมโหแล้วเอาไงดีไปดีกว่าเขากองฟันดีกว่าไม่เห็นเราแล้วหายไปแล้วไงจ้าเป็นไงหาไม่เจอหาเราไม่เจอแล้ว แล้วก็อยู่นี่ไงจ้าอ้าวนึกชนะก็ชนะเลยเหรอ ทำไมมันง่ายจังวะ ยังงงอยู่เลยนึกว่าจะแพ้แล้วโอเคด่านนี้ไอ้นั่นปลา Fallout Shelter อ๋อโปเกมอนจริงนะ แต่ละตัวนะ เซรีกาเมไม่ได้เหมือนเดิมเลยเกือบผมไม่เห็นว่าเป็นโปเกมอนเนี่ยเพราะว่าดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ โอเคดื่มโคล่าอ่ะรอเวลา คนบอกว่าโมโหแล้วกินโคล่าเราหมดทำไมเนี่ยแล้วก็ รังสีก็เข้ามาแล้วก็ตาย โอเคมีจำนวนวันใช่ไหมแล้วก็ปริมาณรังสีแล้วก็หมายเลขของฐานทัพเรา Fallout Shelter เราต้องดึงเลยวันเนี้ยถ้าเกิดดึงนี่มันลำบากผมวันเนี้ยก็โทษเลย โอเคอ๋อเป็นอ๋อสมฝานะผมสมฝาเนี่ยนะ เอาฝาทำอะไรสองอันเราแลกอะไรได้ไหม เปิดแล้วเปิดทำไมเดี๋ยวเปิดทำไมเปิดทำไมเปิดให้ตายละกลายพันธุ์เลยทีเดียว อ๋อไป มีใครจะเข้ามาไฟเราไหมมาสิมา เราทำอะไร เข้ามาเลย แดกครับเรียบร้อย รังสีมาเต็มด้านนี้น่าจะเป็นฟุตอินจาปะมีผลไม้ที่เป็นแตงโมกล้วยแล้วก็ขี้ชัดเลย
สองโอเค
เริ่มนะผมมาฟาดกันดีกว่าแตงโมแตงโมจะอึบนั่นแหละเรียบร้อยเรียบร้อยกล้วยอาจจะอึบเรียบร้อยขี้ ไม่ใช่ก้อนนี้ปะไม่ใช่ก้อนนี้ เอา ตกลงต้องทำด้วยเหรอมันไม่ใช่ก้อนอย่างเงี้ยเราปล่อยแตงโมไปปล่อยกล้วยไปนะผมก็มีสามหวีเกี่ยวปะ นี่ไงโอเคต้องปล่อยเฉพาะขี้ว่าแล้ว คือเหลือไว้ให้ผ่าขี้อย่างเดียวนะผมเยี่ยมโอเคต่อไป13อะไรเนี่ยคุณในเกมเนี่ย ผมเคยเห็นใน YouTube อยู่ มีปุ่ม IDQ คืออะไรวะ IDQ มีหน้าตัวละครแล้วก็มีอาวุธนะครับผมมีปีศาจอยู่ข้างหน้าแล้วกดยิงได้ ก็ทำ damage ทำให้หน้าเขาแดงขึ้นแล้วก็ตัวเล็กลงเรื่อยหน้าแดงหน้าแดงก็มาแดกเราเฉยเอากามโอเคต้องยิงจนกว่า ยิงทั้งสองนัดแล้วกันนะแล้วก็ลองกดปุ่มเรื่อยๆซิว่าจะมีปุ่มไหนเราเล่นบ้างหรือเปล่าเปลี่ยนกระสุนปืนอะไรนี้ได้หรือเปล่าเปลี่ยนให้ดูยิงแรงขึ้น แล้วก็โอเคไม่ได้นะผม <laughs> อะไรอ่ะมีไก่ด้วยอ่ะโอเคยิงไก่ครับผมกระตักตัก อ่ะ ยิงความกาลกินีไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ มีความสุขเรียบร้อยแล้วเอากลับไปปืนเดิมปะ ยิงซ้ำเอา แล้วก็หนีไปเฉยเลยแล้วก็ผ่านเฉยๆอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> What the โอเคตอนนี้ด่านอะไรวะเนี่ยมีตัวตลกมีเหมือนกับ ตั้งถังเป็นที่ปลาหรือว่าโบลิ่งอ่ะอุ้ย เปิดออกมาเป็นแมงวันเขียวๆด้วยอ่ะ เปิดได้มากมาย <laughs> เปิดได้เต็มเลยโอ้โหกินมาไล่มาเลย เปิดได้แค่โอเคเริ่มเปิดได้นะครับผมเอ้า แล้วขึ้นโฆษณานี่คือบ้าอะไร <laughs> What the โฆษณาระหว่างเล่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆ เปิดได้แค่3ใช่ไหมโอเคเปิดมากเกินไปก็จะแพ้นะครับผมต้องหาวิธีอื่น โอเคอ๋อเป็นโบลิ่งนะโอเคเรามันจะเลื่อนข้างล่างได้นะครับผม ผ่าน <laughs> แค่เลื่อนข้างล่างก็ผ่านแล้ว บทจะง่ายก็โคตรง่ายเลยโอเคเดี๋ยวเราไปด่านนี้15มีโลมากับปลาแทสตี้ปะ แทสตี้บลูปะเนี่ยโอเคกินปลาไปจะอร่อยไหม ใหญ่ขึ้นปะตัวใหญ่ขึ้นปะไม่ใหญ่ขึ้นนะนินปลาเนี่ยอ๋อคอยคิงนี่เองโอเคสวัสดีคอยคิงอ่ะโดนมาละปลา3ตัวปั๊บจบ เอาไม่จบไหม กินเรื่อยๆไหม ไม่หยุดไหมนี่ก็เสกมาเรื่อยๆสามารถทำอะไรได้บ้างไหมโอเคเข้ามาในห่วงได้แล้วก็เฟล เข้าห่วงได้ใช่ไหม เข้าห่วงมันไม่เข้าห่วง แล้วหาวิธีที่จะไม่ห่วงมันต่ำลงมาโอเคดึงมาได้ อะไรวะน่ะ อาหารเหรอโอเคกินเข้าไปเรื่อยๆจ้ะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆยังใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นแล้วนะเอาปลาไหมไม่เอาปลานะเข้าห่วงปุ๊ด กลิ่นนี่ไล่มาเลย นี่ลอยไปเรื่อยๆนะผมถ้าเกิดเรากดอะไรได้เอา กดก็ได้ <laughs> แล้วลอยครับให้เราดูเลย <laughs> ไม่แน่ใจโอเคเราไปด่านนี้ โอ้โหแพนเวียซอมบี้ปะ แบบว่าต้องปลูกพืชอะไรอย่างนี้ โอเค พอปลูกตัดได้ตังค์มาหนึ่งนะผมแล้ววางเมล็ดพันธุ์ไปสไตล์พืชไม่คล้ายๆแพนเวียซอมบี้แต่ว่ามันดูไม่น่าใช่นะเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนปลูกพืชมากกว่าปะ โอเคเรียบร้อยแล้วอุ้ยใช่แพนเวียซอมบี้นะผมที่เป็นดอกไม้นั่นเอง โอเคกดค้างได้อุ้ยขุดรูใหญ่ๆเลยโอเค ตอนนี้โปรแกรมค้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื่องจากเราขุดรูใหญ่ไปอุ้ยโอ้ตังพุ่งอ๋อเตือนน้ำมัน <laughs> เย้รวยแล้วไม่ต้องปลูกพืชเทียนหนึ่งเทียนหนึ่งครับผมเสียเวลาแค่ขุดให้แบบลึกลงไปเจอน้ำมันก็เรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับผมโอเคอันนี้ด่าน Happy Wheel ปะ จักรยานมาเชียปั่นไปล้มน่าจะใช่ Happy Wheel มีคนแก่ด้วยชัด <laughs> Happy Wheel ชัดๆเลยโอเคมีลุงนี้ลุงก็แบบโอ้รอเลยเอาจะลุงเกาะมาได้ด้วย อัดเกาะหลังมันเกาะข้างหลังไหมเกาะหลังลุงเกาะหลังจะได้แบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยเอ้า ลุงไม่ไปด้วยเหรอโอเคลุงต้องลากลุงเลยไหม ลุง โอเคลากหัวลุงนะลุงแล้วก็ ให้ลุงเกาะ จะเอาเดี๋ยวลุงขาเดี๋ยวเอาโปเกบอลเอาที่เป็นตัวเดี๋ยว เมื่อกี้มันตัว เมื่อกี้มัน ใช่ป่ะฟูจิกิดาเนะ ประหลาดมากโอเคมีเขียนว่า5ยิ้ม ต้องหายิ้มเกณฑ์5อันนะผมนี่ข้างล่าง1อันนาฬิกา ไม่มีอะไรข้างหลังนี้2อันตรงนี้ปึ๊บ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 3อันในตู้นี่4อันในไฟอีกอันนึงอยู่ไหนฮะเฟลเลย โอ้ว่าผมรู้แล้ว มันน่าจะเป็นอันสุดท้ายที่เราต้องรีบกดนะผม ยิ้มโอเค4โอเคเอ้ยกดหน้ากดหน้าไม่ใช่อะ
Non più tra i farfalloni amoroso.
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ผมกดฮินดูนะครับผม ให้ตายเหอะจะรู้ไหมว่ามันต้องกดเอาหน้าจอถูกันกลับเข้ามาเนี่ยลากเข้าหากัน อะไรวะเนี่ยมานี่ตัวอะไรสวัสดี ไอจะอีเจี๊ยบไม่ใช่โกดักใช่ไหมเนี่ย โกดักน้ำตาประหลาดมากโอเคเรากดอะไรได้บ้างกดประตูแล้วก็ ยิ้ม ผ่านเฉยอย่างนั้นง่ายๆอย่างนี้เลย ให้ตายอ่ะปวดขมองแป๊บโอเคดันต่อไป Five Nights at Freddy ชัดเลยตรงนี้หางนี้ชัดเลยฮิโตคังเงชัวป้าสวัสดี โอเคครบ10เฉยเลยรู้สึกครบ10ไวมากนะ โทรเรมอนแคชเชอร์โทรเรมอนเหรอโปเกมอนเป็นโทรเรมอนคืออุ้ยสวัสดีเรา Five Nights Freddy โอเคสำหรับ part นี้ผมขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับผมส่งทิ้งลาโดยการเปิดไฟใส่เรา animatronic เหล่านี้ผู้น่ารักนะครับผมแล้วก็ต่อไปคราวหน้ากับเกม Trollface Quest Video Game นะครับผมที่ว่าจะมีอะไรต่อในคราวหน้าแล้วกันนะครับผมโอเคสีนึกทำไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Oh.